วัน
ใครมา
นี้มีเพื่อนแบมแบม
อีกตัวหนึ่งมันมาแบมแบม
มากินถั่วที่บ้านด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มี2ตัววันนี้ คือแบมแบมเขายังไม่มานะคะ แต่2ตัวนี้มาก่อน แล้วนางก็ มานั่งกินหลังบ้าน โดยไม่รู้เลยว่า แบมแบมจะมาตอนไหนนะคะ กินไปแบบกล้าๆกลัวๆค่ะ เขาจะกินถั่วเล็กนะคะ2ตัวนี้เขาไม่เลือกนะ เขาไม่เหมือนแบมแบม แบมแบมเขาจะช่างเลือกเพราะเขารู้มากแล้วค่ะ2ตัวนี้ กินอันไหนเขาก็กินจ้ะ กินง่ายเขาไม่เลือกมาก เพราะว่าถ้าเลือกมากเหมือนจะไม่กล้ามาครั้งต่อไป ก็เลยกินอันเล็กก็กิน กินอันใหญ่ก็ จะเอากลับบ้านไปให้ไว้ที่ต้นไม้ค่ะ แล้วเขาก็จะวิ่งกลับมาเอาอีก
อย่าร้องใส่กัน
โดยจุ๋มจะวางไว้
แบ่งกันกิน
อย่างเงี้ยค่ะ กองไว้ให้เขากิน ก็คือกองใครกองมันนะคะ
สองตัวนั่นเนี่ยนี่หนึ่งตัว
เขาก็จะไม่แย่งกัน ก็กินของใครของมัน แล้วก็จ้องหน้ากันไปด้วย
อันนี้ก็หนึ่งตัว
เนี่ยค่ะ
เพื่อนแบมแบม
รู้สึกจะเป็นตัวผู้นะคะทั้ง2 ตัว
แบมแบมพาเพื่อนมาด้วย
แต่แบมแบมก็จะเป็นตัวเมียนะคะ
แบมแบมพาเพื่อนมาด้วย
แต่ตอนนี้คือนางยังไม่มาค่ะ จ๊ะเอ๋ ขอหนูกินหน่อยค่ะ หนูเป็นเพื่อนแบมแบมค่ะแม่ เลี้ยงหนูอีกสัก2ตัวได้ไหมคะ กินได้ไหมคะ ขอกินหน่อยนะคะ ขอเสนอตัวหน่อยนะคะ ให้หนู2ตัวกินด้วย หนูก็น่ารักเหมือนแบมแบมนั่นแหละ เช้ามาหนูก็จะมาหาแม่ก่อน เลยค่ะ มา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 
ใจ
กินด้วย มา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  อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย จ๊ะเอ๋ อยู่นี่เอง อร่อยไหมลูก อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ แบมแบมมาแล้ว แบมแบมนี่ก็คือจะกล้าเข้าบ้านนะคะ ก็คือมา สุงสิงมาติดตัวเราได้ ขี่ตัวเราได้เงี้ย คลานขึ้นมาบนตัก คลานขึ้นมาบนบ้าน เพราะนางชินค่ะ ชินกับการอยู่ในบ้าน ตัวแบมแบมนี่รู้สึกหนูจะเลี้ยงมาเกือบ1ปีแล้วนะคะ สิงหานี่ก็จะครบ1ปีค่ะ
หนูทางนี้
เจอนางครั้งแรกก็หน้าบ้าน
แบม ทางนี้
เพราะว่าหน้าบ้านมีต้นไม้ใหญ่ที่บ้าน
มาเดี๋ยว
แล้วเขาก็เหมือนจะมารออยู่บนต้นไม้ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง จุ๋มก็เรียกเขาอะค่ะ
โอ้ย excuse me
โดยบอกว่าเธอรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันไปส่งลูกฉันไปโรงเรียนก่อน แล้วฉันจะกลับมา เอาถั่วให้เธอกิน ก็ยังไงล่ะทีเนี้ย พอกลับมานางก็รอจริงๆค่ะ รออยู่หน้าบ้าน ก็เลยไปหาถั่ว แบบปกติหนูก็จะมีถั่วแบบกินอยู่แล้ว
Keep learn
ประมาณว่าถั่วใส่ส้มตำนะคะ ก็เลยเอามาให้นางกิน นางก็กินคามือนะคะ ก็คือตอนนั้นก็ให้นางกินบนมือนะคะ
ฝนตกแล้วลูกข้างนอก
นางก็กินได้บนมือ
อ๊ะบุ้ยสะบัดปุ่นน่ะ
หลังจากนั้นก็เหมือนแบบได้กินแล้วก็มาทุกวันนะคะ
สะบัดสะบัดสะบัด
ตอนนี้ก็เลยมาทุกวันเลย
กินข้างในแบมแบม